ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่บางเสร่อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีกันค่ะ ซึ่งจะเป็นการพาไปเที่ยวในที่พักที่เขาว่าเหมือนกับอยู่มัลดีฟส์เลยก็ว่าได้ แล้วก็ยังพาไปกินขนมจีนน้ำยาปู ห่อหมกปลา และปิ้งงบเจ้าเด็ดเจ้าดังอีกด้วย นอกเหนือจากนั้นยังพาไปเที่ยวคาเฟ่สุด cute และไปเช็คอินทะเลบางเสร่ที่บรรยากาศนี่ก็ feel good สุดๆไปเลย ก็ถ้าใครอยากรู้แล้วว่าเป็นยังไง งั้นก็ไปดูกันเลย
นี่นะคะป้ายข้างหน้าเคปบางเสร่ อันนี้ก็มีระเบียงห้องนอนนะ ทางเข้าก็คือเดินเข้าไปได้เลยนะ พื้นก็คือมี detail กรุปี นี่เข้าไปปุ๊บก็เป็นอย่างนี้ ตรงนี้ก็จะมีบริเวณเกมให้เล่นด้วยนะ แบบเกมไทยๆอ่ะ นี่แล้วก็อันนี้ก็จะมีพวกโต๊ะ ต่างๆ เกมไทยๆอยู่ตรงนั้น แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์เช็คอิน ติดต่อตรงนี้ได้เลย ง่ายดี นี่ อุ้ยนี่เหมือนในหนังเลย ครบตัวเลย
ก็ตอนนี้นะคะแล้วก็มาอยู่กันที่โรงแรมชื่อดังก็คือเคบบางเสร่นั่นเอง ก็คือหลังจากที่เดินผ่านจากล็อบบี้แล้วก็จะมาเจอจุดนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นจุดร้านอาหาร แล้วก็จะเป็นจุดที่แบบว่ามีสระว่ายน้ำสำหรับคนที่เข้าพักเท่านั้นนะคะ ก็คือสงวนสิทธิ์ไม่ให้เดินเข้าไปเนาะ ใช่ระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็กำลังจะเดินเข้าไปที่คาเฟ่เขากันเพราะเราไม่ได้พักที่นี่เราแค่มาคาเฟ่เนาะ
ตรงนี้เขาสงวนสิทธิ์ให้กับคนที่เข้าพักนะคะ จะเป็นสระว่ายน้ำ ส่วนนี้ก็จะเป็นร้านอาหารรีสอร์ทตรงนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นฝั่งของบริเวณที่พัก เดี๋ยวเราจะไปฝั่งของคาเฟ่กัน นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นห้องพักอย่างนี้ เป็นหลังๆแหละ อารมณ์เหมือนแบบมัลดีฟ อันนั้นคิดว่าเป็นพูลวิลล่าอยู่ตรงนั้น เป็นห้องแบบที่แบบมีพูลอะไรอย่างเงี้ย
และจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ทางเข้าของคาเฟ่นะคะ เขาก็จะบอกว่าเปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 3 ทุ่มเนาะ ก็จะเป็นตรงนี้เลย ก็เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปกัน ก็จะเป็นสุดทางเลยนะคะ ก็ที่พักที่นี่นะคะ เราคิดว่าคนที่ชอบเที่ยวน่าจะคุ้นเคยกันดี เพราะว่าเขาก็ดังของเขา แล้วก็แบบมันเป็นเหมือนมัลดีฟแหละ ก็คือบ้านเป็นหลังๆอยู่กลางทะเลอะไรแบบนี้ ก็เหมาะดีสำหรับการมาพักผ่อนที่บางเสร่นะคะ แต่ช่วงที่เราไปก็คือร้อนมาก ก็เลยอาจจะเก็บภาพมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่าบรรยากาศก็คือว่าดีค่ะ
น้ำสองสี ฝั่งนู้นจะเป็นวิวภูเขา เขาอะไรไม่รู้ เขาไม่ละ วาย เอียงวะ ไปเดอร์สู่ ไปค่ะสาว อยู่ in the middle of ocean นะคะ
และตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่คาเฟ่กันแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็คือเหมือนอยู่บ้านหลังนึงเนี่ยแหละ แล้วก็แบบมีที่นั่ง ก็คือแบบมานั่งรับลมทะเลดูวิวชิลๆอะไรแบบนี้ แล้วก็มานั่งทานน้ำทานขนม ก็ว่าไปหาทำคอนเทนต์อะไรแบบนี้ เห็นว่าคลื่นแรงมากเลยนะคะ แล้วก็ลมแรงจริงๆ คือระหว่างที่อัดไปก็คือแบบเสียงลมตีสนั่นมากก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ แต่ก็ถือว่าวิวสวยนะ ก็เห็นวิวโดยรอบเลยค่ะซ้ายขวาได้หมดเลย ก็เราก็หามุมที่แบบว่าไม่ร้อนเนาะ ใช่ แล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็นมุมสั่งอาหารค่ะ คือสั่งตรงนี้ได้เลยแบบน้ำเค้กต่างๆ ครัวซอง ไอศกรีม ก็มีให้เลือกทานค่ะ และเมนูที่เราสั่งมาก็มากันแล้ว ก็คือมันน่าทานมากเลยนะคะ ก็เลยต้องขอแชะภาพสักหน่อย ถือไปเลย สวยมากจริง นี่เลยค่ะ มาดูชัดๆ ก็คือน่ากินมาก แล้วแบบแสงแดดส่องเข้ามาพอดี มันถ่ายสวยจริงอะแล้วก็นี่นะคะ คาปูชิโน่ปั่นค่ะ ก็คือละลายเฉย เพราะว่ามันร้อนเนาะ และจุดนั้นก็จะเป็นตะข่ายที่ให้คนเข้าไปถ่ายรูปได้นะคะ แต่ว่าห้ามเกิน 100 กิโลกรัมนะคะ แต่มันก็จะมีความแบบเสียวๆอยู่ เพราะว่าข้างล่างก็เป็นทะเล
Move มาอยู่กลางน้ำแล้วจ้า
ก็หาทำคอนเทนต์กันเสร็จแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาที่จะต้องออกกันแล้วค่ะ ก็เนี่ยเห็นไหมทุกคนเนี่ยมันจะเป็นบ้านหลังๆท่ามกลางทะเลนะคะ มันก็เลยเหมือนมัลดีฟส์นั่นแหละ ก็ถือว่าบรรยากาศดีแหละเนาะ แต่เหมือนว่าน้ำทะเลแถวนี้น่าจะเล่นยากอยู่นะ เพราะว่าวันนี้คลื่นแรงมากเลยอะเราไม่รู้ว่าปกติคลื่นมันนิ่งไหม แต่ว่าดูแล้วน่าจะยากอยู่สำหรับเรานะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ก็นี่เลยจะเป็นส่วนของสระว่ายน้ำ ก็คือชิลค่ะสำหรับคนที่เข้าพักก็ห้องพักใกล้ที่พัก เอ้ย ห้องพักใกล้สระว่ายน้ำมากนั่นเอง <laughs> และต้องบอกว่ามุมนี้ก็คือสวยมากเลยนะคะ คือเราชอบมากแบบมีชิงช้าแล้วมีทรายอ่ะ แล้วทรายละเอียดมากเลยนะคะ คือเหมือนเขาทำไว้ให้แบบเด็กเล่นเนาะ แบบไม่ต้องไปเล่นที่ชายหาดจริงก็ได้ คือเล่นทรายตรงนี้ก็ดีเหมือนกันนะ คือมันก็แก้ขัดได้อยู่ และตอนนี้เราก็วาร์ปมาที่ชายหาดบางเสร่นะคะ ก็แถวนี้เขาก็จะแบบมีร้านค้าต่างๆนานานะ แบบมีขายอาหารทะเล แล้วก็แบบเหมือนชายหาดทั่วไปเลยค่ะ แล้วก็มีที่ให้นั่งทานด้วย ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ เป็นถนนแบบ2เลนไม่กี่เลนเนี่ยแหละไปกลับเนาะ แถวนี้ก็จอดรถได้ก็คือบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราก็ไปขับรถเล่นดูกันเนาะแบบชายหาดแถวนี้มีอะไรบ้าง
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หาดบางเสร่ก็คือเข้ามาในตัวหาด นี่เลย นี่เลย
นี่ก็ต้องขึ้นหลังคาถ่าย
ก็คือมีที่นั่งนะจ๊ะ
ขึ้นหลังคา
มีของกินเยอะแยะเต็มไปหมด มีซาชิมิที่แบบว่าน่าจะแบบสดๆอะที่เขาหยิบกินไปหยิบกินปุ๊บแล้วแบบว่ากินสดเลยอะไรอย่างเงี้ย นี่
ขึ้นหลังคา
แล้วก็นี่มีข้างๆร้านต่างๆนานาร้านอาหารเยอะแยะเต็มไปหมดระหว่างทางเยอะมากขายของด้วย
ได้แล้วเปล่า เออนี่ซุ้มใครซุ้ม
นี่มีคนเล่นเจ็ตสกีด้วย <laughs> พูดไปก่อน จ้าจ้า
พูดดีเลยพูดได้เลยลูก
จ้าจ้าพูดไปก่อนอู้หู โอ้ คนน้อยกว่าพัทยาเยอะเนาะ
ตรงนี้แน่นอนนะบอกพัทยาเยอะ สาม สวยนะสวยดีนะ
ถ้าไม่มีเสาไฟนี่ยิ่งสวยขยับหน้าไปอีกนิดนึง
เออเรืออะไรประมง
Nice.
โอ้ยสวยสวยสวย สวยมาก ดูเราสวยนะ
สวยมาก มีเด็กโกยดินโกยทรายด้วย
ตะวัน เออ สวยมาก สวยมาก
สวย บรรยากาศดีมาก ตอนนี้ก็เป็นเวลา6:12แล้วนะคะพระอาทิตย์ก็คือกำลังจะตก บอกเลยว่าเป็นบรรยากาศที่สวยมากแบบเป็น golden hour ที่แบบว่า ดูพระอาทิตย์ตกดินพร้อมกับน้ำทะเลที่แบบว่าซัดเข้ามาดีมาก คือแบบดีจริงๆอ่ะคือมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอยังไงก็สวย I love ทะเล จริงๆแถวนี้ก็มีคนเล่นเจ็ตสกีด้วยนะ น่าจะมีกิจกรรมทางน้ำให้เล่นอ่ะ แล้วก็แบบมีอาหารทะเลเพียบเลยตลาดประมง แบบใครชอบกินอาหารทะเลคือต้องอย่าพลาด ก็ได้อยู่นะ อ้าวสวยเฉยเลย
ฝีมือฝีมือ
ฝีมาฝีมา
ฝีมือ
บายวันนี้อยู่ที่บางเสร่นะคะ สวยมาก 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 สวยมาก
แต่ว่ากำลังตกสีแดงอ่ะ
หลังจากที่ดื่มด่ำกับบรรยากาศทะเลจนเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาตรงนี้ค่ะ จุดที่เขาเหมือนกับว่าขายของนะคะ ก็จะแบบมีอาหารทะเลเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแถวนี้ ซึ่งถ้าเกิดใครมาบางเสร่เราคิดว่าก็ต้องผ่านถนนนี้เหมือนกัน เพราะแบบมันเป็นถนนที่แบบต้องผ่านเนาะ ก็แบบมีตลาดสดด้วยอะไรพวกนี้ แล้วร้านนี้นะคะ แล้วก็คือมาซื้อหอยเชลล์ย่างเนยค่ะ ก็คือเขาให้เขาทำให้เนาะ เขาแบบมีบริการทำให้ ก็นี่เลยร้านนี้ค่ะที่เราซื้อ ถัดมาอีกวันค่ะ ก็คือวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาชิมร้านเจ๊อ๋องขนมจีนน้ำยาปูค่ะ ซึ่งนอกเหนือจากขนมจีนน้ำยาปูนะคะ ก็ยังมีปิ้งงบกับว่ามีห่อหมกด้วยนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่แบบว่าต้องมากินกันนะคะ ถ้าเกิดใครมาที่บางเสร่เพราะเขาก็แบบว่ามีชื่อมากๆเลย ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นซอยของร้านที่ตั้งอยู่นะคะ นี่เลยค่ะ หน้าร้านก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือร้านเปิด 10 โมง หยุดทุกวันพุธกับพฤหัสนะคะ ให้ดีก็คือให้โทรหาคุณป้าก่อนเนาะแบบวันนี้เปิดร้านไหมแล้วของหมดหรือยัง แบบนี้จะดีกว่าเยอะเลย และนี่ก็จะเป็นโต๊ะที่นั่งนะคะ อยู่ข้างในบ้านอย่างนี้เลย
ขนมจีน
ปิ้งแล้วเป็นกระทงก็มี
นี่ค่ะ
เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนค่ะอย่างกระทง
อ๋อ แต่ก็คือมันก็คือห่อหมกใช่ไหมคะ
ก็คือใช้นึ่งใช้นึ่ง
ต่างกันแค่นึ่ง
จ้า
กับอบ
แล้วก็มันก็ต่างกันเป็นปลาอินทรีด้วย
อ๋อ อันไหนคือเป็นปลาอินทรีเหรอคะ
อย่างกระทงอะเป็นปลาอินทรีด้วย
อ๋อกระทงเป็นปลาอินทรี และนี่เลยค่ะเมนูเด็ดที่ต้องลองชิมกัน ก็คือถ้าเกิดเป็นกระทงจะเป็นปลาอินทรีนะคะ แต่ว่าทุกอย่างคือน่ากินแล้วอร่อยมากๆเลย บอกเลยอร่อยจริง แบบให้เยอะมากๆเลยค่ะ ก็ต้องบอกว่าต้องมาลองชิมกันนะคะทุกคน
ตอนนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่ร้านเจ๊อ๋องปิ้งงบค่ะ <laughs> นึกว่าวันนี้จะมาไม่ทันแล้ว นี่ น่ากินมากเลย นึกว่าครั้งนี้จะมาไม่ทันนี่ค่ะ <laughs> วันนี้
โตมาก็พอ
<laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะ วันนี้เลยได้กินสมใจเลยค่ะ
สองสามครั้งแล้วโทรมามาไม่ทัน
<laughs> ใช่แบบมาโทรหลายครั้งค่ะ แต่ว่าคุณป้าหยุด แล้วก็แบบว่า มีใช่ขายหมดช่วย
ขายหมดแล้ว
ใช่ใช่ใช่
บางทีมีออเดอร์ขายตามวัด
อ๋อ
แล้วตอนหลังอะ
ครับ
มาทำน้ำยาปู ขายตลาดขนมวัฒนธรรมก็เลยคิดว่าไม่อยากไปแล้วอยากจะอยู่
อยู่กับที่
รัดเลย เอาแผ่ไว้กลางวันเลยนะแล้ว วันนี้โชคดีนะข้างหน้าพี่ว่างจอดได้
ได้ครับ
อืม
ผมบอกโอ้โชคดี
อร่อย กินดี อืม อร่อยทุกอย่าง อืม
ไม่กิน
คล้ายๆแจงร้อนในเวอร์ชันที่แบบไม่แข็งมาก
เออ
อืมใช่
ไม่
ล่าสุดน้ำตาไหล ล่าสุดน้ำตาไหล เออ แต่อร่อย
ก็หลังจากที่อร่อยอร่อยกับน้ำยาปูแล้วก็ห่อหมกนะคะ ตอนนี้เราก็วาร์ปมาอยู่ที่คาเฟ่ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณที่จอดรถค่ะ ก็กว้างเหมือนกันนะแบบมีให้จอดเยอะแยะเลย ก็จะเป็นเหมือนคาเฟ่สไตล์สวนค่ะ
นี่นะคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ 2020 Fox นะคะ Let the fox out of the bag โอเค ธรรมชาติสุดๆ บรรยากาศรอบด้าน เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไป ในตัวร้านนะคะ แค่ประตูทางเข้าก็คือน่ารักแล้ว นี่แล้วตรงเนี้ยมีมุมให้ถ่ายรูปด้วย น่ารักนะว่าไป สายแบบคาเฟ่จะต้องชอบอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปกัน ตัวร้านจะตกแต่งแบบว่ามีทั้ง outdoor และ indoor นะคะ อันนี้จะเป็นโซน ที่ขายเค้ก
โอเค อันนี้เป็นเมนูคร่าวๆ จริงๆเขามีแบบ เป็นแบบไอศครีมด้านหลังอะเป็นเนี่ย mix มา สมูทตี้ น้ำผลไม้ อิตาเลียนโซดาก็มี โอเค นี่ออกมาโซนด้านนอก โอเคนะ แบบธรรมชาติ รู้สึกมันจะมีสวนดอกไม้ด้วย โอ้ยน่ารัก น่ารัก โอ้ยคาเฟ่น่ารักเลย มาเห็นมุมนี้แล้วน่ารักเลยอะ นี่นะคะ ฝั่งขวาจะเป็นสมูทตี้นะคะ เป็น Dark Choc Orange ส่วนฝั่งซ้ายจะเป็นไอซ์คาปูชิโน่ ระดับความเข้มข้นอยู่ที่ประมาณปานกลางค่ะ ส่วนอันนี้เค้ก Red Velvet นะ ทางร้านทำเอง ก็คือแบบมีครัวทำขนมปังแบบจริงจังเลยนะ เป็นแก้วที่สวยและจานที่สวยมาก บรรยากาศก็ดี ก็ตอนนี้นะคะ อยู่ที่ร้าน 2020 Fox ค่ะ ตรงบางเสร่เนาะ แบบอาจจะค่อนข้างแบบงงๆนิดนึง คือแบบ Google Map พาไปงง แบบพาไปทางเข้าอีกทางเข้าหนึ่ง ซึ่งจริงๆมันต้องแบบอยู่คนละทางเข้า ก็คือให้เราแบบกลับไปทางเดิมแล้วซ้ายแล้วก็ซ้ายอย่างเงี้ย มันก็จะเห็น แล้วมันก็จะมีป้ายบอกด้วยแหละ แล้วก็บรรยากาศค่อนข้างชิลนะ แบบ บรรยากาศแบบ ชิลแบบเป็นสวนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบมีโซนที่เหมือนแบบเป็นอยู่ทะเลหน่อยๆเงี้ย เหมือนโซนเนี้ย ก็คือเหมือนแบบบีชเนาะ ก็แบบน่ารักดีเหมือนกัน ก็คือแบบตอนแรกดูว่า เอ๊ะ ยังไงยังไง แต่พอเข้ามาแล้วก็โอเค ร้านมันก็น่ารักอะ ใช่ เดี๋ยวเราแบบธรรมชาติ ธรรมชาติจริง เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศให้ดูนะจ๊ะ ก็อย่างที่เห็นเลยค่ะทุกคน คือร้านมันก็น่ารักเนาะ แล้วแบบมีหลายแบบเลย คือจะแนวสวนมันก็สวน จะแบบมีดอกไม้เขาก็มีดอกไม้นะคะ แต่ว่าช่วงที่เราไปคือมันยังไม่ขึ้นเนาะ หรือว่าจะเป็นแนวแคมปิ้งอย่างเงี้ย ก็มี หรือว่าจะเป็นแนวแบบว่าทะเลเขาก็มีจัดมุมไว้ให้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านหนึ่งที่แบบว่ามานั่งชิลกันได้ค่ะ มาถ่ายรูป มาหาทำคอนเทนต์อะไรพวกนี้ก็ชิลจริงๆค่ะ ส่วนบรรยากาศในร้านนะคะ ที่เป็นห้องแอร์อะช่วงที่เราไปก็คือเขาจะมีเวลาเปิดปิดแอร์นะคะ ถ้าเกิดประมาณช่วงแบบ4โมงเป็นต้นไปมันก็คือเขาจะไม่เปิดแอร์แล้วนะคะ ก็คือจะปิด จะใช้อากาศด้านนอกเข้าไปแทน ก็จบกันไปแล้วค่ะสำหรับการไปเที่ยวชิลเล่นกันที่บางเสร่นะคะ ต้องบอกว่าเราก็ไม่เคยไปเนาะ ไปครั้งนี้ก็คือแบบชอบเลย อย่างทะเลก็คือสวยมากๆ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามดูนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกัน ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปพวกเรานะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะทุกคน บ๊ายบาย